วัดผลการลดน้ำหนักจากคนที่เป็น PCOS วันนี้เนตอยู่กับน้องเบียร์นะคะพาน้องมาวัดมวลตรวจร่างกายที่ช็อปแอมเวย์สำนักงานใหญ่ ใครที่เป็นสมาชิกหรือว่านักธุรกิจใหม่เนี่ยสามารถมาใช้สิทธิ์ฟรีได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้น้องกรอกแบบฟอร์มก่อนนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยน้องอายุเท่าไหร่ มีโรคประจำตัวไหม และอาหารที่ทานอยู่เนี่ยทานเป็นอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะทานดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเข้าโปรแกรมอยู่ ระหว่างรอเนี่ยขอแอบถามน้องตอนเริ่มต้นนิดนึงแล้วกันว่าน้องเนี่ยเคยหนักเท่าไหร่มาก่อน
70 ค่ะ
คิดว่ามาชั่งรอบนี้น้ำหนักเราน่าจะเหลือเท่าไหร่
62 ค่ะ
เหมือนเรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเป็น PCOS ค่ะ แล้วก็เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ซึ่ง PCOS นี่ทำให้เราลดน้ำหนักยากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยากมาก
แล้วน้องเบียร์เนี่ยลดน้ำหนักด้วยวิธีอะไรอยู่ตอนนี้คะ
อ๋อ หนูเข้าโปรแกรม Body Key Challenge ค่ะ
ในโปรแกรมนี้ทานอะไรบ้าง
ในโปรแกรมอาหารหลักจะเป็นอาหารสุขภาพเลยค่ะ ตัวหลักจะเป็น Body Key ค่ะ โปรตีนค่ะ Double X น้ำมันปลา แล้วก็โค้ดบีกับ green tea ค่ะ โปรไบโอติกค่ะ
เราได้กินอาหารปกติด้วยปะ
กินอาหารปกติค่ะ ไม่หิวเลยค่ะ แบบว่าอิ่ม ไม่เคยรู้สึกหิวเลยค่ะ อิ่มแบบอิ่มพอดีอะค่ะ
ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงคิวน้องพอดีนะคะ ขอพาน้องเบียร์เนี่ยไปวัดมวลก่อนค่ะ ตอนเดินออกมานี่น้องยิ้มแก้มปริเลยค่ะทุกคนอยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะหนักเหลือเท่าไหร่กันค่ะ
ลุ้น ตอนแรกทายไว้เท่าไหร่นะ
62
62 แล้วจริงๆเหลือเท่าไหร่
61.8
เฮ้ย ไหนโชว์หน่อย
นี่
นี่
น้องเหลือ 61.8 จริง ๆ ด้วยค่ะทุกคนจากตอนแรก 70 กิโลนะคะบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้น้องนะคะ ไปซื้อของช้อปปิ้งกันต่อได้เลยค่ะ